ชีวิตเธอเป็นไง
ไม่ร้อนนะคะเฟซบุ๊กมันตัดเฉยๆนะเครื่องไม่ร้อนนะคะ
คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆอยากรู้เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนกันเหมือนตอนเรารักกัน
เฟซบุ๊กตัดเฉยๆไม่มีอะไรเลย
ครับผม แม่ทันสมัยเหลือเกิน ประหลัดจิตด้วย ทันสมัยบ้านหนูเลยนะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เพลงทันสมัย
แต่ละเพลงใช่ไหมทันสมัยก็ไปอีก
วัยว้าวุ่นนะ
ขอบคุณแม่นุชนะคะให้น้องโบหนึ่งร้อยค่ะ
แม่จะดี
แม่พรพักสองร้อยค่ะข้าวต้มมัดจ้าขอบคุณนะคะ มีซุปซิปอ่ะ
อ่าสายฝากมาว่าแบบมาจองรถวันนี้
แม่เพนซีสองร้อยจ้า
ลุ้นสร้อยคอทองคำใช่ไหม
ค่าข้าวต้มมัดสองร้อยค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมโบ ลุ้นสร้อยคอทองคำแล้วก็อะไรนะ gift voucher
ให้ลูกห้าร้อยเขาได้กันไปหมดแล้วจ้ะ
อ่า ใครจองรถวันนี้นะครับรบกวนด้วยมาอวดผมนิดนึง
<laughs> gift voucher ทองเขาได้กันไปหมดแล้วค่ะ
ได้ประกันด้วยเนาะ อ่า พูดเองไหม
พี่น้อมห้าร้อยค่ะ แม่ ห้าร้อย
อ่าฮะได้เยอะมากครับใครจองรถวันนี้ได้
ขอบคุณพี่นอมนะคะ
อ่าพูดดิ เริ่มหลายอย่างจำไม่ได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวประกันมาเดี๋ยวล้อแม็กมาอีกแล้ว
เดี๋ยวประกันมาเดี๋ยวรอแม็กมา
ลุ้นสร้อยคอทองคำด้วย gift voucher มีประกันด้วยชั้นหนึ่งใช่ไหมประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ล้อแม็กอ่าใครจองรถวันนี้รบกวนสักนิดหนึ่งมาบอกกับผมด้วย
แม่พรนภาสามร้อยค่ะ สามร้อยให้ไรอันสองร้อยให้น้องโบ
นะครับผมจะได้ทราบทราบรู้ทราบอะไรต่ออะไร
โบต้องกินเปอร์เซ็นต์กับน้ำปลาแล้วแหละ
นะฮะยังไง
โบต้องหารสองแล้วแหละเนี่ย
นะ บัลลังก์ด้วยอ่าตอนนี้สมองมีแต่เรื่องรถอยู่นะ นะ
น้องไม่เรียกน้ำนะคะก็ยังไม่ดื่มนะคะถ้าเขาจะเรียกเขาจะ
หนึ่งสองรถพูดไปแล้ว
เรียกเองนะถ้าเขาอยากดื่มนะ
เรียบร้อย คนจองรถอยู่นี่นะครับคุณแม่จองรถเหรอครับ
คอแห้ง แต่ยังไม่เรียกน้ำนะคะยังไม่มีจังหวะดื่มน้ำ
อะไรนะ แคบโค มีแคบหมูไหมครับ ไม่มีนะโอเค
แอปโบ
อ่าจ้าจ่ายจ่ายให้นะแม่นะ ตอนนี้ทุกคนก็จะร้องแม็กอยู่แล้วนะ ลืมเพลงหมดแล้วต่ออะไร อ่ะทีละคนนะแม่นะ ระวังเหยียบได้ผมแล้วก็ตามมาด้วยนะ
ผีเสื้อ ผีเสื้อจะถึงข้อศอกอยู่แล้วค่ะถ้าดันเข้าไปอีกมันคงจะถึงข้อศอก
รบกวน
หมดหรือยัง
ผู้หญิงคนสุดท้ายเหรอครับแม่ได้ครับ
หมดหรือยัง ใช่แต่ยังเออหนูบอกให้โอนให้หนูเพราะหนูเขียนบิลให้พี่แล้ว
ถึงเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกก็จริง แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักคน สุดท้าย แม้เธอจะเคยผ่านพบทั้งบวกและลบมากมายผู้ชมกี่ชาย ก็ช่าง ให้แม่จูบนะ แล้วก็ฝากแม่จูนไปจองรถด้วยนะแม่นะฝากจองรถด้วยครับ ได้หลายอย่างเลยคุ้มมากมากได้วันนี้ อะไรโบพูดอะไร ตอนรับริมทะเล ผู้หญิงคนแรกที่ทำให้รัก
ผีเสื้อก็เป็นหมื่นแล้วใช่แม่ผีเสื้อห้าสิบตัวก็เป็นหมื่นแล้ว
เป็นมามี่ผมเอง นะครับอะไรนะเรือรักเรือล่มได้ได้ได้ เรือรักเรือล่มร้องไง ท่อนฮุกเรือเรือ เรือลำนี้จะดีหรือพัง อ่ะเต้นดิลูกเต้นเต้นอยู่ที่คนรอบข้างจะคิดหาทางช่วยเหลือจับมือไหม ไม่ใช่
ค่าข้าวต้มมัดสองร้อยโอนให้แล้วค่ะขอบคุณแม่อังคณาค่ะสองร้อยแม่
เรือจ้าง ให้หวังให้คิดหัวเรือ เพียงแค่มาจุนเจือช่วยกู้เรืออย่าแรงน้ำใจ แม่จะขยันเดินอีกแล้ว นะขยันเดินอีกแล้วปวด ขอเพลงอะไรครับ รักคือความเชื่อใจ ไม่เคยร้องเลยอยากฟัง เนี่ยที่หนูไปร้องหนูจำเนื้อไม่ได้เลย
น้ำมาแล้วนะเดี๋ยวก็ได้กินนะ
ร้องเพลงให้แม่หน่อย เจ็บขา แม่หาหน้ามาต้ม คุยกับใครดีในชีวิต จ้าวันหลังแม่อีกนะแม่นะ
โอนแล้วขอบคุณค่ะ
ติดตามด้วยเนาะ ได้ได้ อ่ะอะไรคนแรกนะแม่นะคนแรกรอแล้วเป็นทะเลด้วยอ่ะสามสิบแจ๋วก่อนแล้วกัน อ่ะอัพรวมอยู่สามสิบแจ๋ว
แม่เขาชื่ออะไรวะเนี่ย ดับเบิลโอดีสองร้อยจ้ะ
โดดด้วยเพลงไม่ค่อยน่าโดดเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ
พอทราบอายุควันตาน้องอย่าโดดแม่อย่าโดดที่มานั่งทำมา
ยายอ้อย แม่อ้อยแม่อ้อยอย่าโดนอย่าโดน
น้องอายุ อ๋อยี่สิบเจ็ดสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตามน้องและขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว เจ็ดสิบยี่สิบห้าสิบยังแจ๋วแจ๋วเป็นตอนหน้า ตี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อผ่านน้องเอ้ยมามันเอามาตอนห้าขวบไม่เกินนี้ โอ้ยแม่แม่ ห้าหยิบ ยังสู้ แต่ลุกเล่นมาเล่น ไปไหนแม่ให้ออกมาแล้วเล่นไปลูกเดี๋ยวกลับไปโดนยิงนะโดนยิง ไหนขอเสียงคนไม่เกินสิบแปดหน่อยสิ รุ่นรุ่นเราคราวเดียวกันทั้งนั้นเลย เพื่อนกัน เหลือสิบแปด พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ หนึ่งร้อยแม่ เออหนึ่งร้อย โอ
มาลัยมาลัยร่วง
้ ยังติ่งยังตึงตึงปากน้องเอ๋ยขาวจากขาวจะขาวมวย
มาลัยร่วงอยู่กับพื้น
ยิ้มยังหวานเสียด้วยมาป่วยยังมองตาแป๋ว อาขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าขวบยังแจ๋วแปดสิบแจ๋วจนโดนหน้าตี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องแม่มามันเอาเมื่อตอน เจ็ดสิบยี่สิบ แม่แก้มแปดยิบ ยี่สิบก็ยังสวย